ยายจ๋า บ้านกะสุ แตกร้าวจนปานนั้น ที่ถ่ายให้เบิ่งตอนไปเมืองไทย อันคือบ่เฮ็ด คือบ่สร้างใหม่โลด ว่าซั่น มีคำถามเข้ามานะคะ สุอีหลี บ้านก็ได้ พังร้าวไปเบิดทั้งในทั้งนอก ห้องอาบน้ำก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะ <laughs> โอ้ย ถ้ามีพอมีหลายนะคะ ก็อยากทำ อยากซ่อม อยากสร้างใหม่พุ้นนะ พี่น้องขา แต่มันจำเป็นบ่นะ เอาไว้รักษาหรือไว้เฮ็ดตอนไปอยู่ นั่นคือข้อคิดของยายจ๋า ย้ำเสมอเด้ว่า ถามว่าสร้างได้บ่ สร้างได้ แต่พอสร้างแล้วบ่มีคนอยู่ มันก็ผุพังไปเรื่อยๆ คิดว่าใกล้เกษียณแล้วค่อยไปเฮ็ดเทื่อเดียว หั่นคือความคิดนะ แล้วหนึ่งสิเงินก็บ่มีเหลือเฟือเหลือหลาย ที่จะไปทำไปซ่อมไปแต่งไปอะไรสร้างไว้เนาะ ให้ผู้เป็นแม่ดูแล พี่น้อง อีหลี มันบ่พอนะ ก็เลยไว้เก็บเฉลี่ยเฮ็ดตอนเทื่อไปอยู่ได้เทื่อเดียว สิได้บ่ต้องเสียย่อยเสียยับ เสียเล็กเสียน้อย นี่คือความคิด โอ้ ถ้าใจใหญ่หน้าใหญ่ มีหลายๆ ก็อยากเฮ็ดพัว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  ทุกอย่างไว้ให้มัน perfect พุ้นน่ะ เฮ้ย ตอบตรงๆ เคลียร์นะคะ